เคยมีใครคิดบ้างไหมครับว่า แนวคิดทางศาสนาจะสามารถประกาศสงครามกับระบบเศรษฐกิจโลกทั้งใบได้ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของอิสลามในเรื่องที่เรียกว่าริบา และผลกระทบที่หลายคนมองว่ามันมีต่อโลกการเงินในปัจจุบันของเราครับ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เนื้อหาเปิดมาได้ทรงพลังมากๆ คือชี้ให้เห็นเลยว่าการห้ามริบาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กฎข้อบังคับธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศสงครามจากพระเจ้าโดยตรงเลย พอได้ยินคำว่าสงครามก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า แล้วไอ้เจ้ารีบาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงถูกมองว่าเป็นถึงอันตรายที่ใหญ่หลวงที่สุด นี่คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ ว่าเรื่องทางศาสนานี้มันมาเกี่ยวอะไรกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนนะครับ เราจะไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากเรื่องสงครามตอลิบัน ไปดูว่าศัตรูที่ว่าคืออะไรกันแน่ จากนั้นจะย้อนดูการเกิดขึ้นของเงินกระดาษ แล้วมาดูผลกระทบของมัน และสุดท้ายก็คือทางออก หรือก็คือการหลีกหนีจากระบบนี้ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ สงครามของอัลลอฮ์ต่อริบา เรื่องนี้มีนัยสำคัญทางเทววิทยาสูงมากเลยครับ เพราะในแหล่งข้อมูลอ้างว่า โองการที่เกี่ยวกับริบาคือโองการสุดท้ายที่ถูกประทานลงมาในคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก คือการที่มันเป็นโองการสุดท้ายเนี่ยผู้บรรยายเขาตีความว่า นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญที่สุดจากพระเจ้าเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการบอกว่า นี่แหละคือภยันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์ ถ้าเราไปเปิดประตูบานนี้เมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่าเราเปิดทางให้ศัตรูเข้ามาทำลายสังคมของเรา ควบคุมเราได้จากข้างในเลยทีเดียว เอาละพูดถึงริบากันมาเยอะแล้ว งั้นมาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าว่าศัตรูที่มองไม่เห็นตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายโดยการเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ กับอีก 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลองเทียบริบากับการกุศลดู มันคือขั้วตรงข้ามกันแบบสุดๆเลย คือการกุศลเนี่ยเราให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เป็นการเสียสละใช่ไหมครับ แต่ริบาเนี่ยคือการรับหรือการเอาอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์กลับไปเลย แล้วถ้าเทียบกับธุรกิจล่ะ อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือการทำธุรกิจเนี่ย หัวใจของมันคือความเสี่ยงใช่ไหมครับ มีได้กำไร มีขาดทุน เป็นเรื่องปกติ แต่ริบาเนี่ยมันคือระบบที่คนให้กู้ ไม่มีความเสี่ยงเลยครับ คือถูกการันตีกำไรไว้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ซึ่งมันไม่ใช่การทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าริบาในมุมมองนี้ มันไม่ใช่แค่คำว่าดอกเบี้ยเฉยๆนะครับ แต่มันคือระบบทั้งระบบเลยที่ออกแบบมาเพื่อคนกลุ่มหนึ่งสามารถใช้ชีวิตอยู่บนหยาดเหงื่อแรงงานของคนอื่นได้ โดยที่ตัวเองต้องไม่ทำงานหรือรับความเสี่ยงอะไรเลย เป็นการดูดเอาความมั่งคั่งไปอย่างไม่เป็นธรรม โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ระบบแบบนี้มันกลายมาเป็นระบบหลักของโลกเราได้ยังไง จุดเริ่มต้นมันมาจากไหน เราจะไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ทางการเงินกันสักหน่อยครับ
เรื่องมันเริ่มจากในยุโรปครับ ที่ธนาคารเริ่มออกกระดาษมาใช้แทนเงิน แล้วรัฐบาลก็เข้ามาทำต่อ เวลาผ่านไปจนถึงปี 1944 เกิดข้อตกลงที่ชื่อว่า Bretton Woods อันนี้สำคัญมากครับ เพราะมันทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลาง เป็นสกุลเงินเดียวที่รัฐบาลต่างๆ สามารถเอาไปแลกเป็นทองคำได้ แต่แล้วจุดเปลี่ยนที่แท้จริงก็มาถึงในปี 1971 ครับ เมื่อสหรัฐประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำนั่นแหละครับ คือวินาทีที่เงินกระดาษทั่วโลกถูกตัดขาดจากสินทรัพย์ที่มีค่าจริง ๆ โดยสิ้นเชิง
มันคือการเปลี่ยนนิยามของเงินไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นเงินที่แท้จริง อย่างเช่น เหรียญทอง เหรียญเงิน ที่มูลค่ามันอยู่ในตัวมันเอง กลายมาเป็นเงินกระดาษที่ตัวมันเองไม่มีค่าอะไรเลย มูลค่าของมันมาจากข้างนอก และคนที่ออกเงินก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่าของมันได้ตามใจชอบ
แล้วพอเงินมันเป็นแบบเนี้ยผลที่ตามมาคืออะไร บอกได้เลยว่ามันรุนแรงมากครับ แหล่งข้อมูลเรียกมันว่าการสร้างทาสทางเศรษฐกิจเลยทีเดียว
วงจรมันเป็นอย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ขั้นแรก พอเงินกระดาษถูกผลิตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ค่าของมันก็ลดลง พอค่าเงินลด มันก็เกิดการถ่ายโอนความมั่งคั่งครับ จากคนธรรมดาทั่วไป ไปยังกลุ่มคนชั้นนำที่ควบคุมระบบ ผลก็คือ ค่าจ้างที่เราได้รับมันซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ และสุดท้ายคนส่วนใหญ่ก็จะติดกับอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ค่าจ้างทาสทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่รวยขึ้นสักที เพราะความมั่งคั่งมันถูกดูดขึ้นไปข้างบนหมด
ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ จะเห็นว่าความมั่งคั่งของมวลชนเนี่ยกราฟมันดิ่งลง ในขณะที่ของกลุ่มชนชั้นนำมันพุ่งสูงขึ้น มันคือระบบที่ความมั่งคั่งไม่ได้หมุนเวียนไปมานะครับ แต่เป็นการไหลจากข้างล่างขึ้นไปกองอยู่ข้างบน ทางเดียวเลย
และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายของระบบนี้ ตามที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้อย่างเจ็บปวดเลยครับว่า คนรวยตอนนี้รวยอย่างถาวร และคนจนตอนนี้ถูกจองจำอยู่ในความยากจนอย่างถาวร
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงคิดว่า โห แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง มันมีทางออกไหมคำตอบที่แหล่งข้อมูลเสนอนี่ อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจครับ เพราะเขาไม่ได้บอกให้เราไปปฏิรูประบบ แต่เขาบอกให้เราหนีออกมัน
ใช่ครับ หนีออกมาเลย เพราะว่ากันว่าระบบโลกปัจจุบันมันผุพังและทุจริตเกินกว่าที่เราจะเข้าไปสู้จากข้างในได้แล้ว มันเหมือนเรือที่กำลังจะจม การพยายามอุดรูรั่วมันไม่ทันแล้ว ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ ก็คือการสละเรือ หรือก็คือการตัดขาดตัวเองออกจากระบบนี้ แล้วการหนีที่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไร นี่คือภาพของทางออกที่เขาเสนอครับ คือการสร้างหมู่บ้านมุสลิมขึ้นมา เป็นชุมชนเล็กๆ ที่เรียบง่าย พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด ปลูกอาหารกินเอง เพื่อความมั่นคงทางอาหาร ที่สำคัญคือกลับไปใช้เงินจริง ๆ เงินตามสุนนะก็คือทองคำกับเงิน แล้วก็สร้างตลาดเล็กๆของตัวเองขึ้นมา ที่ไม่มีเรื่องริบาเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการหนีออกจากเมืองใหญ่ที่เขาเรียกว่า เมืองที่ไร้พระเจ้า และการกดขี่ทางเศรษฐกิจ
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้ การจะมีศรัทธาที่แท้จริงได้ มันจำเป็นต้องตัดขาดตัวเองออกจากโลกโดยสิ้นเชิงเลยจริง ๆ เหรอ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะมันไม่ได้ถามแค่เรื่องเงิน แต่มันถามถึงการอยู่รอดทางจิตวิญญาณในยุคสมัยของเราเลยทีเดียว